เจ๊ต้อยแม่น้องสแตมเขายังบอกเลยว่าป้าจ๋ากระเป๋าเหลือเยอะเลยขายกระเป๋าหน่อย
มึงอะเดี๋ยวพี่โนดมาก็จะยิงมึงแล้ว
น้าเคยขายของจริงปะเนี่ย
โอ้ยบ้านเรานะกูไม่ได้ทำทุเรศอย่างนั้นหรอกนะ
อุ๊ยทำทุเรศ
ทำอะไรทุเรศล่ะ
ปากทุเรศเมียมาบ้านเราเนี่ยพระสงฆ์เขารู้เรื่องผมจะแอบให้คนยิงโดยอัตโนมัติเลย
แต่ก่อน แค่วางของเอาไว้แต่ไม่ขายใช่ไหม
อืม
นะลุงเขาไม่เคยขายของใช่ป่ะหนูถามจริงๆ
นี่
ขาย
ขายที่ไหนแล้วทำไมกระเป๋าวางไว้แล้วเขาไม่ขายอ่ะ
ช่วยขายหน่อยดิ
อะไรอะลุง
กระเป๋าอะ
กระเป๋ารัตนาหน้าย่นเนี่ย
แต่จะลองให้น้อง
อีควายดง
ลองให้พี่น้องเขาคุยกันให้เขาลองดูซิอยากรู้
เอาเอากระเป๋าเจ๊ไปไว้ไหนอะ
เดี๋ยวก่อนช่วยขายกระเป๋าก่อนเดี๋ยวให้
กระเป๋าขายได้ไหม
ขายเพื่อเอาเงินมารักษาตาเวลาไปหาหมออย่างเงี้ย
โอ้ยจริงๆนะ
ช่วยช่วยขายหน่อยพูดนิดเดียวบอกว่าช่วยซื้อหน่อย
ชีวิตเจ๊ก็มีคนปกป้องนะ
เนี่ยพูดได้ไหม
โดยยังพูดไม่ได้นะพระสงฆ์คุยกับเราหลายเรื่องเลย
พูดไม่ได้เพราะ เพราะอะไรอะพูด
ใครมาสั่งเธอยังไงให้มาบอกผมนี่
แค่พูดนิดเดียว
ผมจะบอกคุยตำรวจ
นี่พูดนิดเดียว เอฟ ซี ก็ช่วยซื้อแล้ว
อืมไม่ต้องแล้วนะ
บอกว่าช่วยซื้อหน่อยค่ะพูดแค่เนี้ย
ไม่เคยพูดอย่างนี้ในบ้านเลย
ได้อย่างนี้เราจะขาย
ไม่ต้องมาหัวเราะพวกมึงจะตายโดยอัตโนมัติ
นี่แล้วแล้วกระเป๋าเราเหลือทำไงขายไม่ได้เลย
ฮะ กระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋าเนี่ย
กระเป๋าที่เจ๊จุกเขาเย็บอะ
อืม อืมช่วยกันขายเนี่ย
ขายเข้าไปทำไมเราไว้ใช้เนี่ย น่าโดน
<laughs>
มันเยอะมันเยอะเจ๊จุกอย่างเงี้ย
หัวเราะในบ้านเราอย่างนี้นะพระสงฆ์ที่วัดพูดกันเลย
เจ๊ เจ๊จุกเขาเย็บมาเป็นร้อยๆใบเลย
เจ๊
เจ๊จะเก็บไว้
เยอะเยอะ
เฮ้ยไม่ต้องมาพูดละอีปากสักกระเบือ
เจ๊จะเก็บไว้ใช้คนเดียวเลยเหรอร้อยใบอ่ะ
เฮ้ยสะดุ้งดูมันพูดนะ
ตายตาย
ช่วยกันขายไง
อะไรถึงร้อยใบไม่รู้ดีอย่างนี้ล่ะ
เยอะมากเยอะ
กระเป๋าเจ๊จุกเย็บมาร้อยใบ
โอ้ยเป็นลูกลูกแม่อะไรที่รู้เรื่องดีนะไม่เคยทำอย่างนี้เลยนะ
โอ้ตายตายจะเก็บไว้ใช้คนเดียวร้อยใบ
เออ
ตายแล้ว
ตาย อะไรร้อยใบ
ใช่กระเป๋าเยอะมากเลย
กระเป๋า
ไม่เคยมีอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูไหมเยอะเป็นลังๆเลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่ต้องสาธยายกันอย่างนี้นะ
อือหือ
ตำรวจพูดกับเราเยอะเลย
ได้เงินมาจะได้ไปหาหมอกัน เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปหาหมอแล้ว
เนี่ยเนี่ยมาเดี๋ยวสาธยายบ้านเรานั่นดิคนมายิงแน่เลย
ไม่ฟัง
เขาพูดกันไว้เลย
โอ้โห กระเป๋าเจ๊จุกร้อยใบก็ไม่ช่วยขายจะเก็บไว้ใช้แล้วจะใช้ยังไงร้อยใบหมด
โอ้ยจะรู้ มาแต่งเรื่องอะไรร้อยใบอ่ะ
ฮะ
จริงร้อยใบ
ร้อยใบ
โอ้ย
เป็นลังเลยนะ อย่าอย่าอย่า
จะให้เขาพี่น้องก็คุยกันเนี่ยจะฟังพี่น้องเขาคุยกัน
เดี๋ยวมึงจะโดนแน่เลย ไม่ต้องมาฟังให้หรอก
โอ้โห
ปากกับมืออย่าเรือรบ
อย่าไปด่าเขา
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เฮ้ยนะมันมาสาธยายบ้านเรานะพระสงฆ์ไม่พอใจเลย
โอ้โห
เขาสายหน้ากับตำรวจเยอะเลยตำรวจก็
นะลุงเงินนะลุงขายไปคนเดียวให้เหนื่อยไปเลย
ถือปืนเลย
เหนื่อยไปเลยถ้าพี่สาวไม่ช่วยก็ให้
โอ้ยมันพูดน่ะ
อืม
เหนื่อยไปเลย ขายไปคนเดียวนั่นแหละ
ช่วยซื้อหน่อยค่ะ
อ๋อ
อีปากอย่างนี้นะให้ตายเร็ว
<laughs> ดูแม่ค้า
ดูแม่ค้าดิ
ดูแม่ค้า
จะขายอะไรได้
ก็นี่แหละขายไม่ได้น้องก็ไม่ช่วยขาย
อืม
เจ๊จุกเย็บให้เหนื่อยไปเลย
ลงดูมันว่าเราเนี่ยปากเราไม่ใช่คนอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวมึง
ใช่ ใช่หรือเปล่า
ชีวิตจริงอะพระรู้เรื่องดี
กระเป๋าก็ไม่ขายไส้อั่วก็ไม่ขาย เสื้อก็ไม่ขาย
ปากทุเรศอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายฟรี
ทุเรศมาจากไหนอีกเนี่ย
โอ้โห
วันนี้วันนี้เพิ่งพูด
มึงในอีทุเรศ
โอ
โอ้ย
้ย
บอกว่าบ้านเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเหอะพระรู้เรื่องหมด
เจ๊อ่ะหนูให้เลือกจะขายกระเป๋าไส้อั่วหรือว่าเสื้อ
มาดูในมันวงการเราเนี่ยน้อง
มีอยู่ครับ
ชีวิตจริงเราไม่ใช่คนอย่าง
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
นี้นะ
เออเหลือแต่เสื้อที่แจก
ก็ก็
อ๋อ
ช่วยขายหน่อยดิ
โอ้ไม่ต้องพูดอย่างนี้เลยนะชีวิตจริงบ้านเรารู้ดีหมดเลยที่พ่อแม่อยู่อะ
กระเป๋าก็ไม่ขายไส้อั่วก็ไม่ขายแล้วจะขายอะไรอีก
ขายหน้า หน้ามือแหละ
<laughs> ใครจะซื้อหน้า
เบาเบา
เฮ้ย
หนูล่ะเจ๊
เบา
พระสงฆ์สั่งเลยนะมันมาสาธยายอย่างนี้นะผมบอกกับมัน
เจ๊
อ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยกับแม่ค้าคนนี้จังเลยแม่ขายจริงจัง
มึงไม่ต้องมาพูดอะไรเหนื่อยกับแม่ค้าคนนี้คนนี้อ่ะพวกมึงอะไรที่จะตายเร็ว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 เลย
โอ้โห
โอ้ย
อย่าโอ้ยเราก็นั่ง
ป้าขายไส้อั่วให้ผมสองอันอ่ะไหนเจ๊ลองพูดดิไส้อั่วสองอัน
มาสิ
<laughs> นั่นลุงจับ
อีปากสาธยายในบ้านคนอื่นเขานะ
นั่งถอยหลังนั่งถอยหลัง
เจ๊พูดแค่นี้ไส้อั่วสองอันค่ะ
มึงอะไรให้ตายเลย
ทำไมไปแช่งเขาแบบ
เฮ้ย
โอ้ยสาธยายบ้านคนอื่นอย่างนี้นะ
นี้ก็ได้ก็
พระสงฆ์รับฟังดูเขาก็ใส่หน้ากันหมด
เจ๊พูดอย่างนี้ก็ได้จ้ะกระเป๋าร้อยใบค่ะของเจ๊จุกเย็บมา
ดูมันมาแต่งเรื่องกันนะบ้านชาวบ้านเขาเขาอยู่ในวงตระกูลกันรู้ดูแลกันรู้เรื่อง
นะหมอเจ๊จุกอะเขานั่งหลังขดหลังแข็งเย็บกระเป๋ามาให้น้าขายทำไมน้าไม่ขายอ่ะ
มาแต่งเรื่องแล้วเนี่ย
เนี่ยเรื่องจริงไม่ได้แต่งเลยเรื่อง
เอาเอาแล้ว
มึงจะเห็นที่ไหนล่ะ
เนี่ยเต็มเลยร้อยใบ
เฮ้ยอีป่าพูดอย่างนี้นี่มึงไปไหนเนี่ยคนก็จะเอามึงตายหมด
เขาอุตส่าห์เย็บกระเป๋า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้นับว่ามีกี่ใบหลายใบเลย
อืม
ไม่ต้องเลยนะ
เนี่ยมีแต่คน
เรารู้ตัวดีอะไรคืออะไร
คุณมารบุรพายังบอกเลยว่าแม่ค้าร้านนี้ทำไมดุจัง
เออแล้วใครจะซื้ออ่ะ
จะปาก ก็ปากมึงอ่ะแลกจังเลย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
ไปด่าเขาได้ยังไง
เจ๊
เฮ้ยไม่สมควรเลยมาพูดอย่างนี้ในบ้านน่ะ
โอ้ยนั่นสิลุง
เขาพูดกันหมดเลยอ่ะ
หนูไม่สบายใจเลยจะต้อยพูดคำเนี้ย
เอ้ยบางมากเลย
เนี่ยไม่สบายใจมากๆเลยเนี่ย
สรุปดูมันพูดเนี้ยแหละ
กระเป๋ากระเป๋าก็ไม่โชว์
ทำไมมาสาธยายเราอย่างนี้ตลอดชีวิตอย่างนี้นะ
ไส้อั่วก็ไม่ขายเนี่ยมีคนสนใจกระเป๋านี้นะคะกระเป๋ามีสองสี
พ่อแม่เรายังไม่เคยว่าสักคำนึงมาสาธยายในนี้นะเดี๋ยวคนจะยิงน่ะ
นี่ สีขาวกับสีดำนี่ กระเป๋าเจ๊มีสองสีจ้าสีขาวแล้วก็สีดำใบละ
นั่งดีๆจ้ะ
ปากไม่ดีเลยนะมาสาธยายในบ้านอย่างเงี้ย
ร้อยห้าสิบเก้าบาทร้อยห้าสิบเก้าบาทรวมส่งนะจ๊ะทักมาที่ ไลน์ underscore
พระสงฆ์พูดให้เราฟังเลย
เอ้ยรัตนา underscore channel เลยจ้า
แจงปักยังอ่ะ
ปักแล้วส่วนไส้อั่วก็คือ
ไหนปักตรงไหน
หมู
นี่อีดำ
ไก่
ไก่สองร้อยห้าสิบหมูสองร้อยหกสิบห้าร้อยกรัมนะจ๊ะทักมาที่เดียวกันเลยนะจ๊ะรัตนา underscore channel
รู้เรื่อง ขอให้ตายไปเถอะ โดยอัตโนมัติไม่ใช่บ้านของหนูเลยค่ะ